Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก๊อฟจะมาทำ Pick a Card ค่ะ ในหัวข้อ เขาคนนั้นฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ จะเป็น Short Message นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 กองให้เลือกนะ กองแรกจะเป็น กองนี้นะคะ การ์ดผีเสื้อนะคะ กองที่ 2 ค่ะ กองที่ 3 นะคะ เลือกกองการ์ดที่ ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ถ้าเลือกกันได้แล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ ฝากบอกคุณว่าอะไรบ้างนะ ก็จะ เป็น topic สั้นๆนะคะ เป็น short message นะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ใบแรก 2 ถ้วยค่ะ ต่อมา Ten of Wands The Empress เด็กถือเหรียญ และ Five of Cups นะคะ ใต้สำรับเป็นแป๊บหนึ่งนะ ก็ขอขยับนิดนึง เขาจะเปิดไพ่แค่ 5 ใบ ใต้สำรับรวมเป็น 6 นะคะ เท่านั้นนะ จะเป็น message สั้นๆ ข้อความสั้นๆ นะคะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณถามถึงนะคะ เขามีข้อความที่จะบอกคุณก็คือว่า เขาอยากจะบอกว่าเขายังคงรักคุณนะคะ เขายังคงมั่นคงกับคุณ และเขาก็ยังคงแบบอยากที่จะให้คุณเป็น The Empress ของเขา เขายังคงรอวันนั้น รอวันที่ คุณและเขาจะได้แบบเป็นคู่ชีวิตกัน เป็นคนที่แบบเหมือนกับ เป็นสามีภรรยากันนะคะ คุณยังคือหนึ่งเดียวในดวงใจของเขา และเขาก็จะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปถึงขั้นแต่งงานนะคะ มีครอบครัวด้วยกัน สร้างครอบครัวด้วยกัน ความฝันของเขายังเป็นแบบนั้นอยู่ นะคะ ในสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะไรมาก็แล้วแต่ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า เขายังไม่เคยลืมนะคะ เรื่องราวเหล่านั้นที่เขาเคยพูดเคยบอกกับคุณ เขายังคงคิดที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ The Sun นะคะ เป็นไพ่2ถ้วย ไพ่ The Empress ไพ่ The Sun นะคะ คือคนคนนี้เขาจะพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ มันสำเร็จให้ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะต้อง ผิดหวังกันบ้าง เสียใจกันบ้าง นะคะ แต่ ความตั้งใจของเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขา เขายังคงต้องการที่จะทำให้มันเป็นจริงให้ได้ในสักวันหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องแบก ความสัมพันธ์นี้แบกความรู้สึกนี้มันจะต้องเหน็ดเหนื่อยเจอปัญหาอุปสรรคมากมายเพียงใด เขาก็ยังต้องการโอกาสจากคุณนะคะ ในการที่เขาจะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีเป็นคู่ชีวิตที่ดีของคุณนะสองถ้วย10ไม้เท้า The Empress เด็กถือเหรียญ Five of Cups ตามมาด้วย The Sun ความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้จะพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น และเขาจะพยายามทำให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขาเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของลูกของเขาให้ได้ในอนาคต เขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กลับมามีความสุขให้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะใบแรก Pay attention to the red flag นะคะ เดี๋ยวก็ขอขยับนิดนึง Keep an open mind นะคะ Reconciliation ค่ะ และ Engagement คนคนนี้นะคะ เขาจะมีการย้อนคืนกลับมาในชีวิตคุณ ถ้าเกิดคุณหยุดนิ่งกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วนะคะ เขาจะกลับมาขอมั่นหมายแต่งงานกับคุณได้เลย คุณกับเขาต้องบอกว่าในบางคู่บางคนนะ ในบางคู่บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนั่นแหละ ที่คุณหยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์ หรือมีปัญหากัน ในบางคนคุณจะมีพลังงานการเป็นคนจากอดีตชาติที่ย้อนคืนกลับมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีลูกดวงบางท่านนะคะ ที่จะเข้ามาบอกอีกว่าทำไมเป็นคู่กันหมดเลยเหรออะไรเงี้ย มันแล้วแต่พลังงานนะคะ มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นทุกคนนะคะ อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ คุณอาจจะไม่ใช่คู่ของเขาก็ได้ คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะ แต่ในบางคนเขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณพยายามคิดบวกมองบวกนะคะ ถ้าคุณต้องการเจอสิ่งดีๆในชีวิตคุณน่ะ หากคุณยังคิดลบไม่หัดที่จะฝึกคิดดี ชีวิตคุณมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคำว่าคู่อดีตชาตินะคะ อย่าง reconciliation เนี่ยนะคะ เป็นได้ทั้งคู่ในอดีตที่จบกันไปแล้วนะคะ คนรักในอดีตได้ คนที่คุณเคยรู้จักเคยเจอเขามาแล้วในชาตินี้ก็ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนจากอดีตชาติ คุณกับเขามีพลังงาน เป็นคนในอดีตชาติกันด้วย แล้วก็จะได้กลับมาเปิดใจคุยกันนะคะ ก๊อฟจะบอกแบบนี้เสมอ ก๊อฟจะไม่เคยฟันเฟิร์มไปว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ก๊อฟจะอ่านแล้วคือทุกอย่างจะ 50-50 หมด เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวและการดูไพ่ ก๊อฟต้องการให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ไม่ดูเพื่อที่จะไปอินไปซีเรียสว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ ก็รับกันกลับไปนะ ต่อไปเรามาดูนะคะ Short Message นะ ดู Short Message นะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกนะ ข้อความสั้นๆ หลอกลวง เขาไม่ได้คิดหลอกลวงคุณนะคะ ไม่กล้าพอค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่กล้าพอที่จะเข้ามา ชอบคุณนะคะ ตัดสินใจ เหมือนเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะตอนนี้ แอบชอบ ท้อแท้ ตกหลุมรัก และ คิดมากนะคะ คือคนคนนี้นะ จริงๆแล้วเขาว่าจริงใจกับคุณนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่กล้าพอ แล้วเขาก็ชอบคุณมากด้วย ทั้งแอบชอบแอบรักตกหลุมรัก คือทุกอย่างทุกความรู้สึกอะค่ะตอนเนี้ย แต่เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลังเครียดกำลังท้อแท้ เขาอาจจะเจอปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Five of Cups 5ถ้วยมาด้วย แต่เขาก็จะไม่ย่อท้อหรอกค่ะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเขารอรวบรวมความกล้า รอตัดสินใจได้ แล้วคนคนนี้เขาจะมีการติดต่อคุณมา ถ้าในกรณีคุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือถ้าคบกันอยู่แต่ยังไม่ค่อยชัดเจน คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะกำลังรวบรวมความกล้าเขาอยู่ ในการคิดในการตัดสินใจนะคะ ครั้งนี้ระหว่างความรักของคุณเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ขอให้คุณสมหวังสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกประการเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่2กันนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะ จะเป็นแบบข้อความสั้นๆนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ก็จะเปิดไพ่แค่ 5 ใบรวมใต้สำรับเป็น 6 ใบพร้อมกับไพ่ Oracle เท่านั้นนะคะ เป็น short message ที่เขาอยากจะบอก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาดูกันว่าเขามีอะไรที่อยากจะฝากบอกคุณนะใบแรกนะคะ หล่นมานะ The Sun ค่ะ Nine of Cups นะคะ Four of Wands ค่ะ King of Wands และ โทษทีนะคะ King of Cups ค่ะ แป๊บนึงนะ ใต้สำรับเป็น The Star คือคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า คุณยังคงเป็นคนที่เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ คุณยังคือเป็นคนที่เขารัก นะคะ เขายังคงรัก แล้วก็ยังคงมั่นคงต่อคุณ ไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ คนคนนี้ เขายังคงรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ มันยังเป็นความรักที่ในอนาคตเขาคิดที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากที่จะทำให้มันดีขึ้น เขายังมีความหวังอยู่เสมอนะคะ ว่าคุณและเขาจะได้มาสร้างครอบครัวด้วยกันมาเป็นคู่ชีวิตกัน นะ เป็นไพ่ The Sun ไพ่ Nine of Cups Four of Cups Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้า King of Wands King of Cups The Star ไพ่ดีหมดเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขายังคงมีความหวังอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่เขาจะได้มาเป็นครอบครัวกับคุณ มาสร้างความสุข สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ นะคะ แล้วเขาเชื่อว่าในอนาคตเขาจะต้องทำในสิ่งสิ่งนี้ได้ นะคะ เขาอยากจะแต่งงานแต่งการมีครอบครัวมีลูกมีเต้ากับคุณ เขายังหวังไว้ในใจเขาอยู่เสมอนะ ความฝันความหวังของเขายังไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะคะ ในใจเขายังคงมีคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขายังคงรู้สึกดียังคงมี passion คุณยังคงเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาเขาเสมอ นะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ เขารักคุณมากนะกองเนี้ย เขามองว่าคุณแบบเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เขาลืมไม่ได้อะเป็นดวงดาว เป็นแสงอาทิตย์ เป็นดวงดาวในใจเขาอะค่ะ นะคะ คุณคือแสงสว่างในใจเขา นะคะ ใบแรก express your love นะคะ ต่อมา let your friend help you นะ separation ค่ะ และ love yourself first คือณเวลานี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณก็คือ คุณอาจจะต้องหันกลับมารักตัวเองก่อนอันดับแรก นะคะ คือตอนนี้เวลาเนี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คนคนนี้จะมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปได้ในตอนนี้เลย แต่ให้รู้ไว้ว่าความคิดของเขา สิ่งที่เขาอยากจะทำ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะ ก็คือแบบนี้ที่ก๊อฟบอกไป นะคะ คือเขายังต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันประสบความสำเร็จ มันไปขั้นถึงการเป็นครอบครัวมีลูกมีเต้าสร้างครอบครัวด้วยกันได้ นะคะ เขายังคงมีความหวังแบบนั้นเสมอ นะคะ ซึ่ง ตอนนี้เวลานี้ให้คุณแบบหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง มารักตัวเองเป็นอันดับแรกเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเอง คุณกับเขามันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้อง separation ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองกันไปก่อน เพื่อที่จะได้กลับไปพัฒนาตัวเอง กลับไปเติบโต กลับไปคิด ไปทบทวนหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะ และเมื่อเวลาที่คุณกับเขา ได้มาพูดมาคุยหรือสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันก็จะดำเนินไปด้วยความแบบ มันจะ smooth มากกว่าเดิมอะค่ะ นะคะถ้าเกิดคุณสามารถที่คุณจะใช้เหตุและผลในการที่จะรักกันด้วยนะคะไม่ใช้แต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือ emotion จนมากเกินไป นะคะแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะประคับประคองไปกันได้จนถึงขั้นเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวนะแต่งงานแต่งการมันจะสำเร็จสมบูรณ์ แต่คนคนนี้ นะคะเขาอาจจะบางคนอาจจะมีการไปปรึกษา เพื่อนนะหรือบางคนอาจจะให้เพื่อนช่วย support ในเรื่องของการที่เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันขับเคลื่อนบางคนคือเขาอาจจะไม่รู้จะหาที่พึ่งทางไหนเขาอาจจะมีการไป หาความคิดเห็นหรือขอความคิดเห็นจากเพื่อนก็ได้ต้องบอกว่าในบางคนนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนคนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเขาสามารถที่จะแก้ไขหรือเขาสามารถที่จะ รวบรวมความกล้าได้แล้วนะคะเขาสบายใจขึ้นแล้วเขาจะมีการมาส่งความรักมอบความรักให้กับคุณอีก นะคะในอนาคตนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกนะคะ ทีนี้เรามาดู short message กันนะคะที่เขาอยากจะบอก ก็จะใช้เป็นข้อความ หัวใจดวงน้อยนะคะ ใบแรกห่างไกล บางคนห่างไกลกันด้วยนะคะเก็บความรู้สึกค่ะ อยากกอด กังวล กลับมาได้ไหม แต่งงานเนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ คลั่งไคล้ ฉันแคร์คุณ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะคือคนคนนี้กับคุณในบางคู่เนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันด้วย นะคะคนคนนี้เขารักคุณมากนะคือเขา intense มากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณด้วย นะคะในบางคนอาจจะมีการหยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์ต่างคนต่างอยู่ นะคะหรือบางคนก็อาจจะอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้พบได้เจอกัน คนคนนี้จริงๆแล้วเขายังคงรักคุณยังคงอยากที่จะแต่งงานกับคุณอยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับเขาเขายังคงแคร์คุณมากอะค่ะแล้วเขาก็กังวลด้วยแอบกังวลแอบเครียดด้วยว่า เขาจะทำมันได้ไหมคุณจะลืมเขาไปแล้วหรือยังนะคะเขาอยากกอดคุณมากๆนะ เก็บความรู้สึกมากๆค่ะคนคนนี้อยากจะแสดงออกแต่ก็แสดงออกไม่ได้ นะคะและนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาฝากมาบอกนะคนกองที่2ค่ะประมาณนี้นะคะฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะขอให้สุขสมหวังสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือก กองที่3กันนะคะเป็น การ์ดผีเสื้อใบนี้นะ มาดูพร้อมกันว่าเขาคนนั้นฝากมาบอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะเป็นข้อความสั้นๆนะ ใบแรกค่ะ Justice ค่ะ ต่อมานะคะ Three of Pentacles ค่ะ The Unknown Card นะคะ The High Priestess ค่ะ The Strength นะคะ ใต้สำรับเป็น Two of Swords คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาฝากบอกคุณก็คือว่า คือตอนนี้เวลานี้นะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจ เขากำลังหาทางออกไม่ได้ บางคนอาจจะไปพึ่งหมอดู บางคนอาจจะไปหาทางออกโดยการที่แบบไปดูหมอ ไปดูดวงอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ บางคนคุณหรือเขาก็ได้อาจจะเป็นหมอดูได้นะคะ เป็นสายแบบสายฮีล เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ สายมูเตลูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ การ reading หรืออาจจะเป็นหมอดูเลยก็ได้นะ หรือถ้าคุณไม่ได้เป็น เขาไม่ได้เป็น แต่คนคนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่าตอนนี้เขาหาทางออกไม่ได้จนเขารู้สึกว่า เขาต้องไปพึ่งเกี่ยวกับเรื่องการดูหมอการทำนายดวงอะค่ะ เพราะเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ว่าเขาจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คือตอนนี้เวลานี้เขาอยากที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณมากๆเลยนะ ในความสัมพันธ์เขารู้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับคุณนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะ แก้ไขมันนะ พยายามที่กำลังจะตัดสินใจทำให้มันดีที่สุด ถึงแม้ว่าคุณกับเขาในบางคู่บางคนอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ เขาพยายามควบคุมสถานการณ์ให้มันสามารถที่จะ สานสัมพันธ์กันไปได้ต่อ เขาไม่ได้ต้องการที่จะเก็บคุณเป็นคนในความลับ หรือเขาไม่ต้องการที่จะไม่ให้สถานะกับคุณนะคะ แต่เพียงแค่ว่าณเวลาเนี้ยเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจกำลังหาทางออกอยู่ นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่าง มันมีเหตุผลบางอย่างที่มันจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ นะคะ คนคนนี้บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบตอนนี้กำลังแบบ ไปหาทางออกแบบโดยการที่ คือไม่รู้จะคิดตัดสินใจยังไงแล้วอะคือคิดด้วยตัวเองไม่ได้ ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ อาจจะมีการไปดูดวงไปหาหมอดูที่แบบเพื่อที่จะให้ช่วยหาทางออกให้กับเขาว่าเขาจะตัดสินใจยังไงดี นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะกลับมา สานสัมพันธ์กับคุณนะ อยากจะหันกลับมาเปิดใจคุณกับคุณ แต่เพียงแค่ตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่เขายังสับสนลังเลในชีวิตเขามากๆเลย ให้เวลาเขาอีกนิดนึงนะคะ เขาต้องการเวลา นะคะ แต่แน่นอนว่าเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมความชัดเจนกับคุณ ในอนาคต นะคะ เพราะคุณยังคือคนที่เขาอยากจะอยู่ใกล้ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะแบบ ตอนนี้เวลานี้อาจจะแยกกัน หรืออาจจะ separation หรืออาจจะอยู่คนละถิ่นนะคะ อยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรืออยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้ก็ยังต้องการที่จะหันหน้ามาพูดคุยเปิดใจคุยกันกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่า เขาอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูเฉยๆ หรืออาจจะอยู่ใน กระบวนการของการที่แบบยังไม่ได้ take action อะไรมากมายอะค่ะ นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ให้เวลาเขาอีกสักนิดหนึ่งนะ รอเขาอีกนิดนึง เขากำลังจะแก้ไข เขากำลังจะตัดสินใจแล้วในไม่ช้านี้ นะคะ อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่มันไม่ชัดเจน เขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้น ทำให้มันชัดเจนขึ้น นะคะ แต่ได้โปรดแบบให้เวลากับเขานิดนึงในการที่เขาจะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์ตรงนี้ หาทางออกเส้นทางที่มันดีที่สุด นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขา ฝากบอกคุณนะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ It is safe for you to love นะคะ Calling in your soulmate นะ Love yourself first ค่ะ Religion factor เนี่ย คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกัน นะคะ บางคนแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม บางคนแตกต่างกันในเรื่อง อายุ วุฒิภาวะ ความคิดมุมมองทัศนคติ ได้หมด นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้คนคนนี้เขาเองเขาก็พยายามที่จะแบบ หาทางนะคะ แก้ไขหาจุดลงตัวหาเส้นทางหรือหาวิธีการที่มันดีที่สุดสำหรับคุณและเขาอะค่ะ นะคะ เขาอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะคุณกับเขาอย่างที่บอกบางคนอยู่ไกลกันด้วย นะคะ อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันได้ หรืออาจจะ นับถือคนละศาสนาอะไรแบบอย่างเงี้ย นะคะ หรืออาจจะแตกต่างกันด้วยอายุเชื้อชาติ หลายสิ่งหลายอย่างอะค่ะ แต่เขาก็เฝ้าวิงวอนร้องขอนะคะ ที่อยากจะได้คุณมาเป็นคนรัก อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจบด้วยดี มันลงเอยด้วยดีให้เขาหาทางออกได้ นะคะ ซึ่งเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันปลอดภัยที่จะรัก นะ ตอนนี้เวลานี้ก็คือให้คุณพยายามแบบเปิดใจแล้วก็ ยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ให้เวลากับคนคนนี้ นะคะ แล้วหันกลับมารักตัวเองก่อน มาเคารพตัวเอง มาให้เกียรติตัวเองก่อน เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะพยายามจัดการแก้ไขได้เองนะคะ มาดู short message นะคะ เบื่อ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการเบื่อหน่าย เบื่อชีวิตนะคะ ตกหลุมรัก เขารักคุณนะ ท้อแท้ เชื่อใจ เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขานะคะ เนี่ยเขาต้องการให้คุณแบบเชื่อว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันปลอดภัยที่จะรักอะค่ะ ลืมไม่ได้ เขาลืมคุณไม่ได้นะ แอบมอง แอบส่องแอบมองคุณด้วยนะคะ วันเก่าๆนะคะ และจริงใจ คนคนนี้แอบส่องแอบมองแอบดูคุณอยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ไกลกันหรือตอนนี้ separation กันไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารหรือแยกกันอยู่ก็แล้วแต่ นะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขา เพราะเขายังคงตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ แล้วก็ลืมคุณไม่ได้ด้วย แล้วเขาก็กำลังเบื่อหน่ายชีวิตเขามากๆที่ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ในตอนนี้ นะคะ เขายังคงมีความจริงใจให้กับคุณเสมอ ยังนึกถึงวันเก่าๆตลอดเวลา ระหว่างคุณและเขานะคะ นี่ก็คือเป็น กองที่ 3 นะ สิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอบด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังสำเร็จค่ะ